Good afternoon for everyone in ประถม 5 เด็กๆ คะสัปดาห์นี้เราก็ยังคงเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้teacher มีภาษาเพื่อการสื่อสารนะคะ เป็นประโยคการออกเสียง ฝึกพูดและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเดินทาง ว่าถ้าเราจะพูดประมาณนี้เราจะใช้ประโยคว่ายังไง ประโยคแรกเลยนะคะ เด็กๆดูทุกคนไปกันเถอะ อันนี้คือชวนกันเดินทาง เราจะพูดว่า Everyone, let's go. Everyone, let's go. Everyone แปลว่าทุกๆคนนะคะ Let's go ก็คือชวนกันเดินทางนั่นเองค่ะ ประโยคที่สองฉันอยากกลับบ้าน ถ้าเราจะพูดอย่างเงี้ย เราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า I need to go home. I need to go home. Need แปลว่าจำเป็นหรือต้องการ home ก็แปลว่าบ้านนะคะ ประโยคต่อไป เดินไปประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็จะถึงจุดหมายประมาณนี้นะคะ เราใช้คำว่า Walk for about 10 minutes. Walk for about 10 minutes. Minute แปลว่านาทีค่ะ ประโยคต่อไปมันอยู่ไกลจากที่นี่มากนะคะ สถานที่ที่คุณถามมันอยู่ไกลมาก เราจะพูดว่า It's very far from here. It's very far from here นะประโยคต่อไปถ้าเราจะเตือนกันในการระมัดระวังในการขับรถ เราจะพูดว่า Be careful driving. Be careful driving นะประโยคสุดท้ายค่ะ ช่วยพาฉันไปที่อยู่ตามที่อยู่นี้หน่อยนะคะ เราจะพูดว่า Please take me to this address. Address แปลว่าที่อยู่นะคะ Please take me to this address นะคะ ก็ประมาณนี้เด็กๆ ลองฝึกพูดฝึกออกเสียงกันดูนะคะ แล้วจดบันทึกลงสมุดนะคะ